ดิ เอาดีมา 2,000สวยครับโอ้ย12,000มาแตกมาพี่น้องมานี่อีกมาคูณ9มาอีก1,300ตกมาลูกตกมา โอ้โหมาดิครับโอ้โหมาบวกมาอีก13,350 บาทครับโอ้โหสุดครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในหน้าเกม Midas Fortune ครับ อยู่ในหน้าเกมของค่าย PG นะครับ เช่นเคยนะ วันนี้มาในงบ 5,400 บาทครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่แบบสัก 50 บาทนะ ขอลองแบบโหดๆกันดูหน่อย มา ขอ 30 รอบครับ กดโบไปด้วยครับ มาดิ เฮ้ย อะไรวะ มาดิ อุ้ย มา ปังเลยเหรอ ดอกแรกมาสวย อะไรไม่รู้ครับ อะไรไม่รู้เข้ามาครับ มาดีลากวายสวยจัด มาคูณ7มา612ดอกนี้เป็นคูณ8มาอีก400เฮ้ยเอาวะ มาดิหุ้ยเต็มหน้า เฮ้ย 3,000 3,000เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ เอาดีมา 4,595 บาทครับเฮ้ย เอาวะ มาครับโอ้โหมาดอกแรกครับที่เหลือหายหมดครับ โอ้โห มาดิวายถ้ามาจะมาต่อเนื่องนะครับ มาดิเข้ามาลองเอ้ยแตกยังอีกหนึ่งตัวไม่แตกเอ้ยแตกว่ะแตกว่ะทำไมมันขึ้นอีกหนึ่งตัววะมา8รอบครับ มาดิวายสีทองต้องเป็นวายสวยครับ เอาดิ แตกเน้นๆมาดิครับโอ้โห กล่องมาสวยวาย4ตัวเอาว่ะ มาครับคูณ4คูณ7มา เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเข้าฟรีอีกรอบนึง มาคูณ10ตกมาลูก มาตกมาครับเข้าซ้อนโอ้โหมาสวยจัดมา1,080ครับ free spin ซ้อนครับตอนนี้6ปีว่ะ มาดีวาย6ตัวเอาดี มาคูณ16มา1,600มาดีครับบวกมาอีก1,600ครับ เหลือ12รอบครับตอนนี้นะ เอาดิได้วายตัวเดียวครับรอบนี้ เฮ้ยกองเต็มหน้ามาดิเอาดิคูณ19มาสวยจัด2,300โอ้โหมานี่อีกครับมาดิคูณ23โอ้ยคูณอย่างโหดครับเกมนี้ คูณโหดมากมาดิ3,870ครับโอ้โห มา โอ้โหมาโอ้โหไม่ได้ครับ เหลือ7รอบครับตอนนี้ ไม่มีวายว่ะ ได้วายอันนึงว่ะมาได้วายอันนึงว่ะมาดิ โอ้โหไม่ต่อครับ305บาท โอ้โหไม่ต่อเหรอ 7,000 นะครับตอนนี้นะที่ได้มานะ โอ้โหรอบสุดท้ายเป็นไง เอ้ยไม่ได้ว่ะองุ่นข้างล่างไม่ได้ว่ะมาดิครับ 6,927 บาทครับโอ้โหเข้า free spin ซ้อนครับ มาดิ เข้ามาสวยดีสวยดีอย่างนี้เข้ามาสวยดีอย่างนี้เอาดิ มา โอ้โหไม่ตกยังครับมีวายมีวายมาดิเต็มหน้าต้องแตกแล้วแหละครับงานนี้มา 1,300 มาตกครับพี่น้อง มา free spin อีกรอบครับมา 1,062 บาทครับ เอาดิมา วาย2ตัวครับมาเป็นคูณไปครับวาย2ตัวเป็นคูณไปโอ้โหไม่ไหลเหมือนตาตะกี้เลยนะ นี่ไง6ตัว เอาดีเอาดีเต็มหน้า มาข้างล่างต่อเนื่องไหมโอ้โหข้างล่างไม่ได้ว่ะไม่งั้นได้ฟรีซ้อนแน่บวกมาอีก4รอบครับ มาดิ นี่ไง มาดิสวยครับ 1,350 ผู้หญิงมา มา 1,500 โอ้โห มาบวกมา 2,850 บาทครับ ขึ้นอีกหน่อยลูกโอ้โหเหลือ5รอบ6รอบครับตอนนี้ โอ้โหมาได้อยู่สวยโอ้โหวายไม่ทำงาน นึกว่าวายจะมาครับวายไม่มาเฉยตะกี้ เอาดิ อ๋อสวย โอ้โหมา690ครับ รอบสุดท้ายโอ้โหว้าวครับรอบสุดท้ายมาบวกมาครับไม้นี่ 3,097 บาทครับ มาขอปรับหน่อยครับ10รอบพอครับ ปังหรือเปล่า โอ้โหเอ้ยมากำลังจะบอกว่า10รอบไม่เข้าสักรอบมาดิ8รอบสวย นึกว่า10รอบไม่เข้าสักรอบครับ มาหน่อยลากวายมาเอาตัว A พ่วงไว้ด้วยเอาตัว A พ่วงมา A พ่วงมาสวย นี่ไงมาดิเน้นคูณครับ โอ้โห จะบอกว่าเบ็ดสูงแล้วไม่ได้นะ โอ้ดีกอง มาโอ้โหวายไม่ต่ออีก โอ้โหอย่าบอกว่าหมดนะองุ่นองุ่นสวย มาดิแต่ไม่มีคูณเลยครับรอบนี้โอ้โหได้น้อยมากรอบนี้ได้600กว่าบาทครับได้น้อยมาก มา หาโหดครับ มาดิ เอาดีมา 2,000 สวยครับโอ้โห12,000มาแตกมาพี่น้องมานี่อีกมาคูณ9มาอีก1,300ตกมาลูก ตกมา โอ้โหมาดิครับโอ้โหมาบวกมาอีก13,350 บาทครับโอ้โหสุดครับ ขอต่อเลยครับขอต่อเลย เข้าไหม ลากวายมาสวยๆแจ่มๆมา โอ้โหอย่าบอกว่าได้น้อยเหมือนตะกี้นะตะกี้ก็ได้น้อยนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหอย่าบอกนะ โอเคมาหน่อยสวย มาดิบวกมาดิ มา โอ้โหได้แค่3,900ครับ โอ้โหหมดครับโอ้โห มา บวกมาอีก 4,700 ครับ โอ้โหกดหยุดเลยนะครับก็ได้กำไรก็พอแล้วนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะฝากไว้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ